ISUZU D-MAX สองจุดห้า บี ปี สองพันสิบห้า ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ เจอกับน้องเอศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องเอมาพร้อมกับเจ้า ISUZU D-MAX ตู้ทึบรถทำเงินล้านคันนี้นะคะ มาพร้อมกับราคาพิเศษเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และเดี๋ยวน้องเอจะพามาชมรายละเอียดรอบคันเจ้าคันนี้กันค่ะ ก่อนอื่นเรามาชมรายละเอียดรถคันนี้แบบรอบคันกันก่อนนะคะ คันนี้เป็นขาวเดิมจากโรงงานนะคะ รถเดิมนะคะ ของเราถ้ามีก็เก็บสีแค่รอยสะกิดหินเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เพราะของเราคัดรถตอนเดียวมาใส่ตู้ใหม่ลงเล่มจดทะเบียนให้พร้อมขับนะคะ และเรายังมาพร้อมกับล้อแม็ก WELD ให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะล้อใหม่ยางใหม่นะคะล้อเป็นล้อแม็กใหม่ทั้งสี่ล้อนะคะคันนี้มาพร้อมแม็ก WELD นะคะแต่ถ้าใครอยากได้ในส่วนของล้อกระทะผ่าน้องเอก็สามารถเปลี่ยนให้ได้เช่นกันนะคะและที่สำคัญนะคะด้านหลังคันนี้ตกแต่งมาถูกใจวัยรุ่นอย่างแน่นอนนะคะนี่เลยนะคะและในส่วนของตู้นะคะก็เปิดปิดง่ายเช่นเคยนะคะเก็บกระชับนะคะมีที่ล็อกกุญแจให้นะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดห้องเครื่องปี สองพันสิบห้า ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะนี่นะคะเปิดมาในส่วนของห้องเครื่องบอกเลยว่าสวยใหม่กริบเลยนะคะอันนี้ปี สิบห้า จริงๆนะคะน็อตเดิมนะคะไม่มีรอยแกะนะคะในส่วนของสีนะคะตามจุดต่างๆนะคะที่แต้มมาจากโรงงานนะคะยังอยู่ครบนี่ก็คือหมายถึงว่ารถยังไม่เคยรอยขันนะคะน็อตไม่เคยขันเลยนะคะนี่นะคะสังเกตได้นะคะตามหัวมุมน็อตทุกตัวนะคะไม่มีรอยขยับนะคะลูกค้าได้รถเดิมรถสวยนะคะและที่สำคัญนะคะน้องเออยากจะบอกว่าคันนี้ไมล์เพียง ห้าหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะใครไม่ได้คันนี้ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะเป็นรถที่ใหม่จริงๆนะคะไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะไมล์แท้นะคะใครพลาดคันนี้ถือว่าพลาดมากๆนะเพราะราคาพิเศษมาก สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทน้องเอจัดมาให้เลยพร้อมตู้นะคะเรียกได้ว่าสามารถนำไปทำเงินล้านได้อีกเยอะเลยนะคะมาค่ะมาดูภายในกันค่ะมาค่ะมาชมห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันนะคะภายในบอกได้เลยนะคะว่าเป็นเบาะหนังนะคะสีเทานะคะใหม่มากๆนะคะเปิดมานะคะก็จะเจอเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะคะแล้วก็นะคะที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะเราแปลงไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่า ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสาม กิโลเหมือนที่น้องเอบอกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะ เหมือนได้รถใหม่เลยจริงๆนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวน้องเอจะพามาทดลองขับเจ้า D-Max ปี สองพันสิบห้า คันนี้กันนะคะ ไปกันเลย ขับง่ายมากเลยนะคะ เรื่องปีไม่เป็นปัญหานะคะ เพราะว่าเราคัดรถตอนเดียวเกรด A มาใส่ตู้ให้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คันนี้บอกเลยว่าไมล์น้อยด้วยนะคะ พวงมาลัยเบามากเลยค่ะ สังเกตว่าจะขับได้ง่ายๆนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ใครที่อยากได้รถไปวิ่งรถร่วมนะคะ อยากจะมีอาชีพเสริมนะคะ บอกเลยนะคะ ว่าผู้หญิงก็ขับได้นะคะ สบายๆชิลๆนะคะ เกียร์ก็เข้าง่ายนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ ย้ำสเปคกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า บี นะคะ ปี สองพันสิบห้า ไมล์แค่ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ แปดร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมตู้ใหม่ๆแบบนี้ลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็โปรของแถมอีกเยอะแยะมากมายสำหรับเดือนนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบโทรหาน้องเอตอนนี้เลยนะคะ ที่ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดแปด นะคะ และถ้าคุณพลาดคันนี้นะคะ ถือว่าคุณพลาดมากๆนะคะ รีบตัดสินใจเลยนะคะ โทรหาน้องเอเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันว่าน้องเอจะเอารถอะไรมาฝากนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ